มา ถอย นิดเดียวโอเคไปเลยไปเลยไปเลย ฮึบ ไปไปไปฮึบฮึบ ปิดถอย บ้าน สับตรงสับเท้าตรง ไปฮึบ ฮึบถอยปิด ปั๊บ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 ดึงเข้าหน่อยดึงเข้าแขนหน่อย ปิดนิดเดียวเอง ฮึบถอย ข้างหันหน้าไปทางไหนก็ได้ ไปฮึบ ดีฮึบนั่นแหละแขน หน้ามองตรง ไป ฮึบ ถอยไปโอเค เปลี่ยนฮึบ ดี โอเคเดินหน้าถอยหลัง พร้อมไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ปิดสั้น ให้ถึงให้ถึงให้ถึง ฮึบ ไป ฮึบฮึบ เดียวหนึ่งไป ฮึบ ปิดถอยปิดไป ฮึบฮึบ ไป ฮึบฮึบ ฮึบไป โอเค จิบน้ำเลยจิบน้ำเลย จำ สับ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 จำ สับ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 จำ สับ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  จำ อนุรัดเลย นู่น นี่นะคราวนี้ใครก่อน ย่อตัวนิดนึงโพ ปึ๊บ ดี ปึ๊บปึ๊บย่อตัวนิดนึง เริ่มมีเสียง20 วิผ่าน10 วิสุดท้าย ปึ๊บดีมากสับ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 จำเร็วเร็วเร็วสับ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 จำ สับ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 จำโอเค ไป สไลด์ย่อตัวนิดนึงครับ ด้านข้าง มองหน้ามองตรงเลยหน้ามองตรง ปึ๊บดีมากสับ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 จำ สับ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 จำ จำนั่นแหละสับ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 จำสับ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 จำดีมาก ต่อตรงตัวได้ปึ๊บมั่วแล้วไปไปปึ๊บ สับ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 จำดีสับสับสับโอเค ไปเปลี่ยน ไป สับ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  ย่อตัวนิดนึงโอ้ ไป1 2 1 1 2 1 2ไปถึงลายถึงลาย ถึงลาย อีกนิดนึงมาอีกนิดนึง ปึ๊บ นิดเดียว5 4 3 2โอเคเปลี่ยนปลดเลยผู้ปลดเลย ปึ๊บลงลงลงปิด มาเร็ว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 ปึ๊บลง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 ปิดไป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 เร็ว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  ไป jog ไป jog ไปนิดเดียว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 สามเที่ยวสามเที่ยวเร็ว ไปถึงเส้นไปถึงเส้น jog มา jog มา jog มาโอเคเปลี่ยน speed ไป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 เร็วเร็วเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็ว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  โอเค jog ไปสองเที่ยวสองเที่ยวสองเที่ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเร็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 ว jog ให้ถึงเส้นถึงเส้นขาวโอเค jog มา jog มา jog มาไปเปลี่ยน speed ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปโน้มตัวข้างหน้านิดนึง โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงไปเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายไปไปไป jog โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเร็ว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  มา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 โอเคกินน้ำเลยครับใส่ถุงมือ โอเคเซตตรงนี้นะ สไลด์เอาฟิกโยน ย่อขวาเทินมา drop มาโยนเลยโยนเลยปึ๊บ มา โยนโยนเลย ปึ๊บเขาสไลด์โยนเลยมันแค่สอง step โยนเลยปึ๊บมา ปึ๊บ โยนปึ๊บนะแค่นี้เองนะ ไปประตู ขึ้นนั่นแหละสไลด์มา ดีมากหนึ่ง โยนออกข้างนิดนึง สองดีมากเฟก ต่อเนื่องเลย ปึ๊บ ดี สามเยี่ยม นั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา สี่ดี สไลด์ต่อนะ ปึ๊บ ห้ามา นั่นแหละต้องเก่งคู่หก เจ็ดดีมาก แปดเยี่ยม เก้าดี10ต่อ ห้าใบ เอ็ด ขาเริ่มไปแล้ว สองนิดเดียวต่อ ปึ๊บ สามดีสองใบ มา ดีมากสี่ซ้าย ปึ๊บ โอเค เยี่ยมมากดีปึ๊บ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 สามดีปึ๊บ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 สี่เยี่ยมปึ๊บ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  ห้าดี ปึ๊บปึ๊บ หกดีมาเร็วเร็วเร็วปึ๊บเยี่ยมมากครูดีดีดีปึ๊บเจ็ดดีแรงจะตกไม่ตกไม่ตกมามาแปดปึ๊บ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  เก้าต่อต่อต่อปึ๊บ15ใบ10ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ็ดมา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  สองกำลังขาผู้กำลังขาปึ๊บ13มาต้องใช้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 ปึ๊บสี่ลูกเดียวมาลูกเดียว ปึ๊บปึ๊บ ไป speed ปึ๊บเกียร์เป็นสไลด์ออม ปึ๊บจำ จำพอลงเก้ารับดงเสร็จคืน ปีด กลับสไลด์ ฝั่งเดียวหกใบ ยังไม่ได้ทำเลย ปึ๊บ มา ปึ๊บปึ๊บดีมากจริงเลย ต่อเลยโอ้รับบอลขึ้นมาเลย ปึ๊บ จำ จำปึ๊บ พาดบอลโอเคต่อ speed หน่อย สอง ฮึบ ฮึบ ดีมากสาม ไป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 เร็ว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  ฮึบ ฮึบ ดีสี่ต่อ ตามองบอลตามองบอลตามองบอล ฮึบ สไลด์ ฮึบ ฮึบ ดีสุดท้ายเร็ว ฮึบ ฮึบ โอเค เยี่ยมตบมือให้ติ๊กหน่อย เร็ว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 สองดีเร็ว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  สามมาต่อต่อต่อเร็ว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  เร็วสี่ดีเร็ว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  ห้าเยี่ยมมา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  หกดีเร็ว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 เจ็ดดีมากมากมากเร็วเร็วเร็ว แปดดีปึ๊บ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 เก้าดีเร็ว ปึ๊บปึ๊บ10มาเร็วเร็วห้าใบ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  หนึ่งดีเร็วต่อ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 ปึ๊บสองดีมาปึ๊บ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  สามมาเร็วปึ๊บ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 สี่เร็ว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 ปึ๊บปึ๊บ เย้ เร็ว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  จำจำ ดีมากนั่นแหละไปเก้าเองไหมแค่เก้าเองไปเร็วเร็วเร็ว หมุน ปึ๊บ ปึ๊บ ดี ต่อต่อต่อ ปึ๊บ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  ไปไปไป จำจำ ดีมากต่อต่อ เร็ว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  ปึ๊บ ปึ๊บ มา มา เยี่ยมมากมา สองใบสองใบ speed หน่อย speed หน่อย ฮึบ ฮึบ จำ ดีมากใบเดียวเร็ว เฮ้ยถุงมือดีเร็ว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  ฮึบ มามามา จำ จำ ดีมากโอเค ฮึบฮึบฮึบ ดีมากฮึบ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  สองต่อต่อต่อ ฮึบฮึบสามต่อต่อต่อเร็ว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 ฮึบ สี่โอเคห้า balance balance หน่อยโอเค หกเร็วฮึบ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  เจ็ดดีมากฮึบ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  แปดดี ฮึบฮึบเก้าเยี่ยมฮึบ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 10โอเคพอ เสร็จ ไป ปึ๊บ ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย ปึ๊บ ดีออกออก ปึ๊บ ดีมากนั่นแหละ ปึ๊บ เร็ว เยี่ยมลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง ปึ๊บ มึงเอามือไปต้านมันอย่างเงี้ย มันไม่มีทางอยู่เลยไอบอลมาที่ครู ยื่นมือมาอย่างเงี้ยยื่นมือมาอย่างเงี้ย มานี่มานี่ ยื่นมือมาอย่างเงี้ย ตั้งไว้ที่หน้ามึง ตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นมา อยู่ไหม มึงไม่มีทางรับได้หรอกเอามือต้านมันไว้อะ ตามองดิมาโยนมาโยนมา เตะมา ตามองบอล ตามองบอลปึ๊บย่อนะ มึงเองไปต้านมันเงี้ยเอาเตะมาเตะมาเตะมา ปึ๊บเนี่ย มันจะอยู่ไหม ปึ๊บ มา ไม่ต้องปัดแรงกับกระโดดขนาดนั้นแปะให้มันล้มพอ ปึ๊บต่อต่อตามองบอลปึ๊บดีมากพลิกต่อ สองใบปึ๊บมา ระวังไปเร็วมือแตก ปึ๊บ มา เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังแป เดินหน้าถอยหลังแปแปดใบนี่จอกมา สไลด์ สไลด์สไลด์หลังเท้าสไลด์สไลด์หลังเท้า แปดใบ จอกมา จำ พักเข่า แปหรือหลังเท้า ถอยหลัง จำพักเข่าแปหรือหลังเท้าสลับกัน เห็นนะไป เสริมแรงหน่อย เสริมกล้ามเนื้อด้วยไปปึ๊บ ปึ๊บหนึ่งต่อต่อต่อปึ๊บสองต่อต่อต่อปึ๊บสามเร็วเร็วเร็ว ปึ๊บสี่เยี่ยม ปึ๊บ ห้าต่อต่อต่อปึ๊บหกกระแทกหน่อยกระแทกหน่อย ปึ๊บเจ็ดเร็ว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 แปดจอกมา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  เตะไปเดินหน้าถอยหลังปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งต่อต่อต่อปึ๊บสองเร็วปึ๊บ ปึ๊บสามสี่ ปึ๊บสี่มาเร็วเร็วเร็ว ห้า หกเร็วเร็วเร็วหกเร็วกระแทกหน่อยกระแทกหน่อยปึ๊บ เจ็ดสี่ มามา ปึ๊บ ดี jog มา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  สไลด์ปึ๊บ ดีปึ๊บ สองดีมาต่อต่อต่อเร็ว สามเร็วเร็วเร็วปึ๊บสี่มามามา ห้ามามาปึ๊บหกมามาปึ๊บเจ็ดมาปึ๊บ แปดมา jog มา jog มา jog มา มาจับปึ๊บพัก ดีหนึ่งถอยจำปึ๊บ สองดีถอย ปึ๊บสลับข้างสาม เร็วปึ๊บ สี่มาปึ๊บ ห้าเร็วปึ๊บ มาหกเร็วสองใบ เจ็ดมาปึ๊บ โอเค สบายสบาย ปึ๊บไป ดีมากนั่นแหละบินสุดตัวปึ๊บ สองมาเร็วเร็วเร็วปึ๊บ สามเร็วเร็ว ปึ๊บ สี่เยี่ยมมากสี่มาเร็วปึ๊บ ห้าลูกหนึ่งลูกหนึ่ง ปึ๊บเร็ว โอเค มาโอ้ ปึ๊บไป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 ปึ๊บหนึ่งดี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 ปึ๊บสองเยี่ยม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 ปึ๊บสามสี่มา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 ปึ๊บสี่มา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  ปึ๊บเฮ้ยห้าใครดึงตูดไว้แล้ว ปึ๊บ หกสองใบ ปึ๊บเจ็ดมามามา เอ้ต่อ jog มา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  ปึ๊บ ปึ๊บหนึ่งเร็วเร็ว ปึ๊บสองมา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  สามมามาเร็วเร็ว ปึ๊บสี่ ปึ๊บ ห้าดีมากมามามา หกมามา ปึ๊บเจ็ดดีดีเร็วเร็ว เตะบอลเตะบอลไม่เตะขาตัวเอง jog มา jog มา jog มา สไลด์ปึ๊บปึ๊บหนึ่งมามา สองมามาปึ๊บ สามสี่เร็วเร็วเร็วสี่มามา ห้าเยี่ยมปึ๊บหกมาปึ๊บเจ็ดมาเร็ว มา jog มา jog มา jog มา ปึ๊บ หนึ่งมาต่อต่อปึ๊บ สองมามาปึ๊บ สามมาเร็วถอยถอย ปึ๊บ ใครดึงตูดสี่เร็วปึ๊บ ห้ามามามาปึ๊บ หกปลายเท้าปลายเท้า อ่ะ6เร็ว ปึ๊บ7ปึ๊บ1 นาที finish จบแน่อันนี้ครูแปะบอลให้หน่อย ช้าๆนะ เหมือนกันเวลาจะรับบอล check in check out ปึ๊บเปิดตัวออกมาบอล เสร็จเบิ้ลเลยปึ๊บ speed มานี่มาบอล เปิด touch ปึ๊บให้เลย หวยนี้ touch ปึ๊บช้าๆกลับตัว ปึ๊บเดี๋ยวสิจะบอกอยู่ว่าช้าๆโอเคมา touch บอลเสร็จตรงนี้ ปึ๊บนะ วิ่ง กลับตัวเลยเปลี่ยนบอลเปลี่ยนเป็นใช้เท้า โอเครับมารับบอล เปิด touch ปึ๊บ เปิด touch touch มานี่ กลับตัวเหมือนกันเปลี่ยนเป็น โอเคบอล ปึ๊บ บอล ปึ๊บ ปึ๊บมาเร็วปึ๊บโอ้ย โอเคมาดูกัน ไป เบิ้ล ทัดนั่นแหละปึ๊บ นี่เปิด ดึงหาเสาก่อน ซ้ายซ้ายให้ซ้าย เพิ่มทัด เยี่ยมต่อต่อเพิ่ม เบิ้ล พัดดีเปิดทัด เปลี่ยน ซ้าย ให้เขาเรียกก่อนให้เขาเรียกก่อน ดีมากนั่นแหละต่อต่อ30ผ่านปึ๊บเบิ้ลถูเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย เพิ่มพัด พัด เปลี่ยน ต่อ40ผ่าน ดีมากมาเพิ่ม ดี ให้ดีให้ดี เพื่อนเรียกเท้าไหน ต่อต่อเร็ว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  เพิ่ม ต่อ เร็วเร็ว10 9 8 7ดีมาก6 5 3 2 1 โอเค ครับดี ขยับเอาไปหน่อย แปรบอลมีน้ำหนักหน่อย ดี เยี่ยม วิ่งหาเสาก่อนหนู วิ่งหาเสาแล้วเช็คก่อน วิ่งมาที่เสาเปลี่ยน ต่อ30ผ่าน วิ่งที่เสาโอเค ให้ซ้ายฝั่งนู้นให้ซ้าย จับจับบอลบอลมา เห็นไหมไม่ดีไม่ดีไม่ให้ครับไม่ดีไม่ให้ เร็ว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  ปึ๊บซ้าย ปึ๊บเปิดทัช เยี่ยม ต่อ เอาเร็วเร็วเร็ว ปึ๊บ ต่อต่อต่อปึ๊บเบิร์นไปไปไป10 8 6 5 4 3 2 1โอเคไปที่เกิด เปิดทัดแปะวิ่งมาเลยเปลี่ยนปึ๊บ นะ ไม่ต้องมาหยุดปึ๊บ ให้มันต่อเนื่องเลยให้มันเป็นจังหวะเดียวไปเลย เวลากระแทกเวลาแปรบอลนะมา มั่นใจหน่อย กระแทกไป เออ ปึ๊บ ดี ปึ๊บ ซ้ายให้ซ้าย ให้บอลดูด้วยครับให้บอลดูด้วย ละเอียดหน่อยละเอียดหน่อย ปึ๊บขวา เอ้ยขวา ปึ๊บโอ้น้ำหนักนิดนึงไม่ต้องเก่ง ไม่ตรงก็เปลี่ยนบอลแค่นั้นเอง ดีมากเป๊กเยี่ยม30ผ่าน ปึ๊บ แทก ปึ๊บ สวยเยี่ยมมากเป๊ก ปึ๊บ ดี ปึ๊บเปิดเยี่ยมมาก พอ10 วิ เพิ่มเสียงหน่อยเรียกดังๆหน่อยดิ เออ โอเคเปลี่ยน เปิด เปิดทันแรกสำคัญไหมเอิร์ธ นะนั่นแหละ ตายไม่เป็นไร พยายามปรับหน่อยปรับหน่อย อย่าลืมทัดเสานั่นแหละ เปิดทัดสำคัญ ดูให้บอลให้เนียน เออ ไม่1 2ได้ไหม เพิ่มดี30 วิผ่าน ดีกระแทกน้อย ฝึกดู 1 2 1 2 1 2รอก่อนรอก่อน เพิ่มรอแต่เสาเปิดตัว ปาด เทิร์นเหยียบ ปาด เปิดปาด ดีขึ้นโอเคเปลี่ยนไป